อยู่ในช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับผมเราจะพามาดูวัวกันนะครับผม แถวทุ่งนาซึ่งเป็นที่ของตาพงแล้วมั้ง ฝนจะตก
นิวตันเลี้ยงวัวกี่ตัวครับ
สี่ตัวค่ะ
อ่าด้านเดินไปเลยครับนำไปเลยครับ
สี่ตัวหรือเปล่านะ ถ้าจะไม่ผิดขายไปแล้วตัวหนึ่ง
ตอนแรกมีกี่ตัวครับ
ตอนแรก ถ้านับตั้งแต่รุ่นแม่ก็ อันนี้ก็จะเป็นถ้านับแต่รุ่นแม่ไม่เกินร้อยตัว
อืม
พอลดลงไปเรื่อยๆส่งแม่ตุกส่ง คนที่ขาย คนที่ถ่าย คลิปอยู่ตรงนี้ ศึกษาเราเรียนฮะ
ครับผม ไป
จนเหลืองัวหกตัวก็ขายไป แล้วก็ซื้องัวมาอีกสองตัวแล้วก็ขายไป แล้วขายไปก็ เลยเป็นวัวอีก น่าเห็นน้ำแฉะไหมฮะ
อืมทำไมครับ
ก็จะมี พวกปลา ปลาดุกอาศัยอยู่แล้วก็ มันจะไปกองอยู่รวมอยู่ตรงจุดเดียวที่เขาขุดร่องไว้
เขาเกี่ยวข้าวกันแล้วเนาะลูก
เกี่ยวข้าวแล้ว อันนี้มาหลังเกี่ยวข้าว
ก็ส่วนมากก็จะเป็นวัวนะคะ ที่เห็นอยู่ไกลๆก็จะเป็นวัว
งัวงัวแถวนี้เรียกงัวงัว มีแต่งัวงัวแต่เปิ้ลงัว พวกน้ำมันน่ะ ถ้าเออตรงนี้น่าจะมีปลาดุกนะคะหรือไม่ก็เขาจับไปละ เพราะมันจะมีปลา
เอาปลามาปล่อยได้ไหมเนี่ย
เขาเอาปลามาปล่อยในช่วง แบบปลูกข้าวฮะ เอาเอาปล่อย หรือบางแห่งก็ไม่มีปลาเลย หรือไม่ก็มันก็ซ่อนอยู่ในใต้พวกดิน พวกปลาดุกมันก็จะมุดลงไปในดิน เพื่อนไม่ได้เจอกันนาน เออ มองอะไรเพื่อน ถ้าไม่รู้จักเลย อันนี้มันเกิดได้แค่สองอันนี้เกิดได้แค่สองปีเอง
ชื่ออะไรมั่งอะวัวตัวแดงชื่ออะไร ตัวแดงชื่ออะไรวัวลูก
ทองแดง ไอ้น้ำโชค ไอ้ ไม่ใช่ ตัวนู้นน้ำโชคไอ้นั่นจง ตัวนุ่นนวล
อ๋อ ใครตั้งนี่ตั้งตั้งเองเลยเหรอ
นวลไอ้ตรงที่ชื่อนวลนะตาเป็นคนตั้ง
อ๋อ
พวกไอ้สาพวกเนี้ยผมเป็นคนตั้ง
มันเชื่องไหมอ่ะ
ไม่เชื่อก็ดู ไม่เชื่อก็กลัว
อ้าว นิวตันจับวัวได้ด้วย
ก็เลี้ยงมา
เคยเลี้ยงวัวไหม
เฮ้ยฮะเลี้ยงแต่เด็ก ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ค่อย อันนี้หรอกมันชอบเล่นนะมีเด็กอยู่
มีพันธุ์อะไรมั่งอ่ะ รู้ไหม
ข้าวอะฮะ
วัว
งัวมันก็จะมีไอ้พวกเนี้ยก็จะเอาเชื้อจาก พันธุ์อเมริกางัวสีแดงๆอะฮะ
พันธุ์บาร์มันลูก ไปแอบสอบถามตามาละ ตาบอกนี่คือพันธุ์บาร์มันสีแดง
แล้วงัวสีขาวน่าจะเป็นงัว
บาร์มัน แล้วก็มีไทยใหญ่อยู่ไกลๆตรงนู้น ไทยใหญ่
ไทยใหญ่ เอ่อ ร้านของในหลวงอ่ะท่าน ให้ประชาชนเลี้ยงแต่ไม่ให้ขาย
โอ้ใช่ใช่ชื่อนวลใช่ไหม เป็นวัวเจ้าเนาะ
วัวเจ้า
อ๋ออ่ะตรงนี้เลยครับลูก
เจ๊งไปไหน
อ่า อานิตัน
ครับ
ตรงนี้เหลือแค่สี่ตัวเองใช่ไหมวัว อานิตันจะเดินไปไหนอ่ะ เดินเราไปทั่วได้ไง นิตันต้องมาเป็นพิธีกร
ไม่ใช่ไกด์นำทาง ทุ่งนามันไม่
นี่ก็เป็นวัวพันธุ์บราห์มันนะคะ ที่เราเลี้ยงกัน ส่วนที่เห็นอยู่ก็จะเป็น พันธุ์ ไทยใหญ่นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ เราก็เอามาเลี้ยง กิน หญ้ากันแถวๆนี้กันเลย นี่นะคะ นี่ก็เป็น วัวตัวเล็ก นี่วัวก็ร้องอยู่ จะเห็นว่าตัวสีแดงจะเป็นวัวตัวผู้ แล้วก็ ตัวนี้ที่เดินมาจะเป็นวัวตัวเมียกันนะคะ ส่วนแม่พันธุ์ตรงนู้นก็จะเป็นตัวเมียกัน ตัวเมียมีทั้งหมดสองตัว ก็จะเห็นพ่อวัวอยู่ไกลๆ ซูมพ่อวัวนิดหนึ่งนู่น จะเห็นพ่อวัวอยู่ไกลๆนะคะ ที่กินหญ้าอยู่นะคะ น่าจะเป็นวัวคนแถวๆนี้แหละ แต่บ้านเรามีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะคะ ก็กำลังกินหญ้ากันอยู่นะคะ สำหรับ วัวตัวเมียของเรานะคะ นิวตันก็เดินเลาะมาอยู่นู่นแล้วนิวตันพิธีกร นี่นิวตันเดินเลาะมา นี่นะคะ จะเห็นว่า วัวกำลัง กินหญ้ากัน ก็หญ้าตรงนี้ก็จะเป็นหญ้า ตามหัวคันนา ซึ่งรถเกี่ยวก็ได้เกี่ยวข้าวไปแล้วก็จะมีลูกข้าวอยู่เต็มไปหมดเลย
จงอย่าห้าว อย่าห้าว
นิวตันก็เดินมาดูวัวนะคะ ชื่อจงเหรอตัวเนี้ยลูก
จง ฮะ
ชื่อจงเหรอ
จงฮะ
อ๋อจง
จงพอมันไม่พอผมไม่มีไม้มันห้าวเลย
อืม
อย่าห้าวอีกจง
นิตันก็มาระลึกถึงความหลังในการเลี้ยงวัว
ไม่ได้เลี้ยงมาตั้งสอง
อ้าวเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลุงกันละค่ะนิตันเดินไปเลย
โน่น
โน่นลุงอยู่โน่น
โอ้
เราไปสัมภาษณ์ลุงกัน
วัวสองตัวนั้นมันชอบเล่นกัน
อ๋อ
มีตัวแม่กับตัวผู้
เราไปสัมภาษณ์ลุงกัน
มีตัวผู้แค่ตัวเดียวตัวเมียสามตัว
เออ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลุงกันว่าเลี้ยงวัววันนี้เป็นยังไงบ้าง นิตันก็กำลังเดินไปหาลุง
แม่
ครับ
กระโดดไม่ไหวแน่นอนเลย
โหน้ำเยอะนะเนี่ย
น้ำลึกเลย รองเท้าเปียกก็พอ
คิดว่ามีปลาไหม คิดว่ามีปลาไหมอะน้ำเนี่ย
นี่ ปลาดุกก็มีหอยเชอรี่ก็มีฮะ
รอ อย่าไปสัมภาษณ์ลุงดิ ลุงเลี้ยงวัวเป็นยังไงมั่ง
เจ๋ง พลาดหน่อย
ว่าคืออะไร
ลุงเจ๋ง อันนี้ ลุงเจ๋งมาเลี้ยงวัวตั้งแต่เช้าป่ะเนี่ย
ครับ
เลี้ยงกี่โมงปกติอะฮะ
เช้าครับเช้า
ประมาณตีห้าหรือว่าไง
โอ้ยเวอร์ไปแล้วตีห้า
<laughs> บอกว่าเช้าฮะ ถ้าแล้วแล้วกี่โมงอะ กี่โมงกี่วัน
แปดแปดโมงลูกแปดโมง
แปดโมง แล้วเอาวัวมาไปถึงที่บ้านกี่โมงเย็นฮะ
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น
อืม
แล้วพวกมันไม่กินน้ำเหรอ
กินครับกินไม่กินได้ไงน้ำ
พวกงัว น้ำไม่ค่อยมีเลย
มีเยอะเห็นไหมในนา
<laughs> น้ำนะ
อืม
น้ำที่มีปลา ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวว่าไป
เดี๋ยว
สุดยอดเลย ปกติจะเลี้ยงฝั่งนู้นกันนะเมื่อก่อน มาเลี้ยงฝั่งนี้แทนเพราะว่ามันมีแต่ลมมากกว่า แล้วนั้นก็ปวดตูด
เหนื่อยไหมล่ะ
แล้วตรงฝั่ง ฝั่งนู่นนะตรงที่มันมีป่าตรงนั้นนะฮะ
ครับ
ตาพงเคยไปเลี้ยงวัวก่อนนะคะผม ไม่ใช่ฝั่งนั้นแม่น่ะ
ฝั่งไหนครับ
ฝั่งนั้นฮะตรงนู้นนะ
อ๋อ
ตรงป่านู่นฮะ
เคยไล่วัวผ่าน
เคยไล่งัว
อืม
งัวก็ไหลลงมาตั้งแต่ทางตรงนู้นน่ะ หลักหมุดสองอันนะฮะ
เห็น อ๋อ
มาตั้งแต่ทางนู่นน่ะ
เห็น เห็นมีวัวตัวผู้อยู่ตรงนู้นน่ะไกลๆวัวใครอ่ะ
งัวตัวผู้ก็คืองัวสีแดงฮะ
วัวตัวผู้ไกลๆตรงนู้นน่ะที่เป็น
โอ้แล้วลูกงัวฮะผม
วัวใครอ่ะเฮีย
งัวใครไม่รู้
อบตวิทย์
โอ้ วัวตัวผู้อ่ะเขามีวัวตัวผู้ด้วยเหรอ
ผมมีดิถ้าไม่
แล้วฝั่งนู้นวัวควายใครอ่ะวัวควายใคร ฝั่งนู้นน่ะไกลๆอ๋อที่อยู่กับเฮียพรโอ้เฮียพรเขายังเลี้ยงอยู่เลยนะ
เฮียพอนะเฮียพอ
โอ้ของเฮียพรหมดเลยป่ะเนี่ยสี่ห้าตัวเนี่ย
ไปหยด
อ๋อของตาหยุดด้วย
ลงกินข้าวแล้ว
ลงกินข้าวเขาแล้ววัวใครอ่ะ
อบตวิทย์
วัวตอวิท ข้าวใครอ่ะยังไม่เกี่ยวเลย
เย็น
อ๋อข้าวเย็นๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ท้องนา
บรรยากาศยามเย็นท้องนา
วัวก็เดินขึ้นมาแล้วนิวตันน่ะ
อีนวลอ่ะ
เออนวลน่ะ
ออกหากินไปทั่วเลยครับ
อืม
เหรออันนิวตันฝากช่องหน่อย
มันงัว
ก็ ช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับผม
มันงัว มันงัวเจ้าเนี่ย
ก็คนที่ดูคลิปจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ แล้วก็ หนึ่งพัน แชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดทุกการรับชมคลิปวิดีโอเรานะครับผม แล้วคอนเทนต์ของเราลงทุกวัน ลงทุกวันขยันจริงๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับผม สวัสดีครับผม